สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ เช้านี้กับวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันที่โครงการคนละครึ่งเขาได้เปิดลงทะเบียนนะคะ สำหรับคนที่อยากลงทะเบียนเข้าโครงการนะคะ ถือว่าเป็นเฟสสองนะคะ เพื่อรับเงิน สามพันห้าร้อย บาทในการใช้จ่ายประจำวันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เปิดให้ลงทะเบียนทั้งสิ้น ห้า ล้านสิทธิ์นะคะ ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไปแล้วราว หนึ่งล้านสี่แสนคนนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้นะคะปัญหานะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ระบบไม่ล่มจริงนะคะ แต่ว่า OTP นะคะไม่ยอมส่งมานะคะ มีผู้ใช้หลายคนบ่นนะคะว่าช้ามากต้องรอนะคะ รอเป็น สิบ นาทีก็ยังไม่มา ขอ OTP ไป สาม ครั้ง สี่ ครั้งก็ยังไม่มานะคะ ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปนะคะว่า OTP จะส่งมาเมื่อไหร่นะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขามีระบบโครงข่ายเพิ่มเป็น สอง ระบบนะคะ จากรอบที่แล้วมีแค่ หนึ่ง ระบบนะคะ หลายๆคนก็คอมเมนต์นะคะ รอ รอนานมากนะคะ ไม่เท่านั้นค่ะ แอปเป๋าตังก็ยังมีปัญหาอีกนะคะ สำหรับผู้ที่จะเข้าไปยืนยันนะคะ ขอรับเงินต่อ หลังจากที่ได้เฟสแรกมาแล้วเนี่ย ก็จะพบหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ ทั้งๆที่อัปเดตแอปก็แล้วนะคะ ทำอะไรก็แล้ว รอก็แล้วนะคะ สรุปว่าเช้านี้นะคะ ทั้งโครงการคนละครึ่งที่เป็นเว็บไซต์นะคะ แล้วก็แอปเป๋าตังก็ล่มเหมือนกันเลยนะคะ มาดูสิทธิ์นะคะ ตอน หกโมงห้าสิบเก้านาทีตอนนี้ก็ลงทะเบียนไปแล้วเกือบ สาม ล้านสิทธิ์ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่จะรอลงทะเบียนเฟสสอง แล้วก็คนที่จะรอรับสิทธิ์เพิ่มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คชามาแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ